ดอกไม้มีหรือยัง
วัฒนธรรมล้ำค่าศักดิ์สิทธิ์ดอนปู่ตา เสมาโบราณ ตำนานธาตุทองข้าวน้อย เทศบาลตำบลตาดทอง โดยนางสาวพัฒสุนันท์คำลือ นายกเทศมนตรีตำบลตาดทอง ขอนำท่านผู้มีเกียรติชมและเชียร์การประกวดร้องเพลงลูกทุ่ง เทศกาลจุดไฟตุมกาหนึ่งเดียวในโลกของจังหวัดยโสธร ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับนักร้องชายว่าที่ร้อยตรีพิชิตกัญญาวันปลัดเทศบาลตำบลตาดทองในบทเพลงที่มีชื่อว่าแพ้รักสนามรบพร้อมแล้วขอเชิญทุกท่านรับชมและเชียร์ได้ณบัดนี้
ไอชีดน้องสิแต่งงานแล้วเด้อ อ้ายอย่าลืมไปงานแต่งน้องเด้อ
กองเชียร์อยู่ไหนกองเชียร์ลงมาเลย
กลับจากแนวรบมาพบเผชิญน้องนางจะเดินเข้าประตูวิวาห์หัวใจทหารชายแดนเย็นชาเหมือนดังฟ้าผ่าลงมากลางใจไม่เคยนึกฝันว่าวันที่กลับน้องจะเตรียมต้อนรับด้วยความโหดร้ายจากการติดต่อเตรียมจะลองใจแล้วเชิญพี่ไป เป็นเกียรติในงานสุดนางวางปืนสะอื้นในอกเออ เออ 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 สุดนางวางปืนสะอื้นในอกน้ำตาไหลตกท่วมอกทหารสู้ศึกชายแดนหลายปีเนิ่นนานรบมาแหลกลานไม่เคยแพ้ศึกสนามรบชายแดนมีดงควันปืนที่ยังหยัดยืนไม่เกรงหน้าไหนปราบมาทั่วทิศป้องสิทธิ์ของไทยไม่เคยพ่ายใคร ในแดนสงครามแต่แล้วทำไมสนาม ใจรักพี่ เออ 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 แต่แล้วทำไมสนามใจรักพี่รักมาทุกปีต้องมีขวากน้ำสู้ศึกชายแดนหลายปีเนิ่นนานรบมาแหลกลานไม่เคยแพ้ สนามรบชายแดนมีดงควันปืนที่ยังหยัดยืนไม่เกรงหน้าไหนผ่านมาทั่วทิศป้องถิ่นของไทยไม่เคยแพ้ใคร ชายแดนสงคราม สุดเถิดน้อง เถิดน้องวันกินดองยิ่งใหญ่ทหารไทยผู้นี้มีได้แค่ฝันสนามรักนั้นอายยอมยกธงข่าวสมความใจของเขา แท้น้องเขา บ่มีคู่
ขอเสียงตาทองหน่อยเลย
เสียงยิงใสเสียง เสือๆเลยครับอ่าประหลัดมาเองวันนี้
โอ้โห ขอบคุณมากค่ะกำลังใจล้นหลามเต็มหน้าเวทีฝุ่นตลบเลยนะคะตาทองค่ะ
ครับ
แดนเซอร์ก็มีแต่คนสวยๆนะคะแต่นักร้องของเรานะสิท่านปลัด ว่าที่ร้อยตรีดรพิชิตกัญญวรรณค่ะปลัดเทศบาลตำบลตาทองค่ะ
และให้การสนับสนุนโดยท่าน นายกเทศมนตรีภักษนันท์คำลือนะครับนายกเทศมนตรีตำบลตาดทอง